สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาภาษาไทยแล้วก็ลีลามือคุณครูโบจะให้ทำในหนังสือเล่มนี้เพียงเล่มเดียวนะคะ เจอกันช่วงบ่ายเป็นยังไงบ้างคะ ทานข้าวกันแล้วหรือยังคะ อ่า สงสัยอาบน้ำทานข้าวกันแล้วสดชื่นแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ไว้เลย หนังสือคัดไทยนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองเปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด กับหน้าที่ สิบสอง นะคะ วันนี้เราจะทำกันสองหน้า เหนื่อยหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาระบายสีกันด้วย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นหน้านี้ไหมคะ เห็นสายรุ้งไหม สายรุ้งมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ มีทั้งหมดเจ็ดสี เจ็ดภาษาอังกฤษว่า seven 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 เจ็ดนะคะ รุ้งภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า rainbow rainbow ก็คือรุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำนี้เด็กๆรู้ไหมคะ จะเกิดขึ้นในช่วงไหนคะ เกิดขึ้นหลังจากตอนฝนเป็นยังไงคะ อ่า จากฝนหยุดตกแล้วนะคะ จะเกิดรุ้งกินน้ำ แสงกับ กับละอองฝนมาปะทะกันทำให้เกิดรุ้งกินน้ำที่เป็นสีขึ้นมา ใครเคยเห็นรุ้งกินน้ำแล้วบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม สวยใช่ไหมคะ มีทั้งหมดเจ็ดสีเลย สีเรนโบว์นะคะ อ่า เด็กๆ หน้านี้นะคะ คุณครูโบให้เด็กๆลากเส้นนะ ปากกาของครูโบเนี่ย คุณครูวาดกับเมาส์มันค่อนข้างยากนิดนึง ให้เด็กๆวาดลากเส้นให้สวยกว่าของคุณครูเลยนะคะ ถ้าออกนอกเส้นให้ผู้ปกครองลบแล้วก็ลากใหม่นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวครูโบทำให้ดูหนึ่งเส้นนะคะ จิ้ม แล้วก็ลาก ลากไป อ่า เส้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว เส้นที่สอง อ่า ครูโบลากให้ดูแค่สองเส้นนะคะ ที่ร่มนี้ก็ลากด้วยนะคะ ที่ร่มตรงนี้เด็กๆก็ลากนะคะ อ่า แล้วพอลากเสร็จเด็กๆระบายสีเรนโบว์ได้เลยค่ะ สีรุ้งมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ อ่ะ สำหรับอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลากอันต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นเส้นที่เก้าเป็นเส้นโค้ง เด็กๆเคยเห็นกบกระโดดไหมคะ กบจะกระโดดไปข้างหน้าใช่ไหมคะ จะเป็นโค้งโค้ง อ่าครูโบสาธิตการลากเส้นให้เด็กๆดูนะคะครูโบจะจิ้มจากจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากมาถึงจุดนี้เลย อ่า เด็กๆลากตามคุณครูเลยค่ะ ของคุณครูเส้นไม่ค่อยตรงนะคะ อ่า ลากแบบนี้เลย ลากตามรอยประไปทุกเส้นนะคะลูก ลากสวยๆ ถ้าออกนอกเส้นเด็กๆลบแล้วก็ลากใหม่เลยนะคะ อ่า ลากไปจนถึงเส้นสุดท้ายเลย สำหรับอันนี้ หน้านี้จะเสร็จไปแล้ว และเรายังเหลืออีกหน้านึง อันนี้โค้งคว่ำใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะลากเส้นโค้งหายกันนะคะ อ่า โค้งหาย โค้งหายอันนี้จะเป็นจานดาวเทียม เป็นยานอวกาศใช่ไหมคะ อ่า นั่งบนยานเลย เด็กๆก็ลากเส้นเหมือนเดิมหนึ่ง ลากเส้นอันนี้ดีกว่าเล็กๆดีนะคะ ลากเส้น ฟึบ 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 อันนี้เป็นยานอวกาศนะคะ เมื่อลากเส้นยานอวกาศเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาลากเส้นโค้งหงายที่ตรงนี้เลย ลากให้ตรงเส้นจนหมดทุกเส้นเลยนะลูกนะ อ่า เมื่อลากเสร็จเด็กๆก็ระบายสีที่ยานอวกาศให้สวยงาม คุณครูก็จะให้หน้าอะไรแก่เด็กๆคะ อ่า เด็กๆก็จะได้หน้ายิ้มนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูโบมีงานให้เด็กๆทำกี่หน้าคะ สองหน้าก็คือหน้าที่สิบเอ็ดและหน้าที่สิบสองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคาบหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะลูก